อาจารย์แล้วก็ในช่วงท้ายนี้อยากให้อาจารย์แบบแตะเรื่องนี้นิดนึงก็คือเรื่องที่ว่าประมงรายย่อยกับเรื่องของกฎหมาย IUU ตอนนี้ใครคือเหยื่อคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะคือ IUU เนี่ยคนเขียนก็เป็นฝรั่ง
อื
IUU แปลว่า
ม
I ก็คือ illegal การทำประมงผิดกฎหมาย
ค่ะ อ่ะ
U ก็คือ unreport หมายถึงไปแอบทำหรือไปแอบจับปลาในน่านน้ำที่ไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
ก็คือมันเป็นเรื่องของการทำประมง แล้วส่วนใหญ่จะเป็นประมงทางทะเล
อ
ถูกไหมคะเพราะมันจะมีปัญหาเรื่องน่านน้ำมันมีปัญหาเรื่องพื้นที่เขตที่มัน
ืม
overlap กันอยู่ใช่ไหมคะอย่างเช่นเรือประมงไทยไปถูกจับที่พม่า
ค่ะ อา
หรือไปถูกจับที่อินโดเหล่านี้เนี่ยนะคะมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าเวลาเรานั่งเรือเราขับเรือไปเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันข้ามเขตแล้วเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย่ใช่ไหมคะ
ค่ะ อา ใช บางทีไม่รู้ตัว
ใช่เพราะว่าปลาเนี่ยเราก็ตามฝูงปลาถูกไหมคะเคยลงเคยออกทะเลกับเขาค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ถูกไหมคะทีนี้กลับมาดูว่าIUU เนี่ยมันเป็นกฎหมายน่านน้ำมันเรื่องของการทำประมงที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเราเนี่ยมีพรบประมงซึ่งกรมประมงกระทรวงเกษตร
ค่ะ
เป็นผู้รับผิดชอบ
ค่ะ อืม
เรื่องนี้เพื่อนดิฉันก็เป็นอดีตอธิบดีประมงค่ะก็เคยแย่บอกว่านี่ตอนเรียนหนังสือเธอก็ดูดีนะ
ค่ะ <laughs>
แต่พอเวลามาเป็นอธิบดีเนี่ยทำไมเห็นชาวประมงเป็นศัตรูเราก็แซวได้เพราะว่าเป็นเพื่อนกันถูกไหมคะไอ้ตรงนี้แหละค่ะบทบาทหน้าที่ของข้าราชการ
เออ ค่ะ อืม
เนี่ยควรจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาก็ทำมาหากินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอ่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะอันนี้นะคะเราราชการอีฉันก็เป็นข้าราชการมาก่อนเพราะนั้นเราเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยเราก็ควรจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับ
อืม
คนที่เขาลำบากอ่ะแล้วเกษตรกรเนี่ยไม่มีใครอยากจะมานอนกลางดินกินกลางทรายหรอกมันลำบากแต่ว่าเหตุที่ต้องมาเนี่ยเดือดร้อนจริงๆอันนี้ก็เหมือนกันเรื่อง
ค่ะ อืม โอ้โฮ
IUU เนี่ย มันก็คือข้อกฎหมายระหว่างประเทศนะคะแต่ว่าวงเล็บนะคะไปดูนะใครเป็นคนเขียน
อ
ใครเขียนกฎหมายืเขาก็จะโปรเทคผลประโยชน์เขา
ม โอ้ <chuckles>
นะคะแล้วคนที่ทำประมงที่เป็นประมงทะเล
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นประเทศมหาอำนาจทั้งนั้นประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นเนื่องจากว่ามันต้องใช้เทคโนโลยี
อา
มันต้องใช้เรือที่มีลูน่ามันจะมีเครื่องแยกปลามันจะเป็นเรดาร์จับเลย
อ
เนี่ยนะคะเคยลงค่ะเคยลงไม่ได้ซีสัวนะทีนี้บ้านเราเนี่ยเป็นประมงขนาดย่อยเป็นประมงชายฝั่ง
ืม ค่ะ
เป็นประมงพื้นบ้าน นะคะก็จะจับปลาในละแวกนั้นแต่ว่าน่านน้ำเนี่ยมันจะติดกัน
อ
เช่นเราแยกได้ไหมว่าน่านน้ำระหว่างเรากับมาเลเซีย
ืม ค่ะ
เรากับพม่าซึ่งติดกันเอาง่ายๆแค่เกาะสองเกาะสองเนี่ยมันก็ติดเข้าไปใช่ไหมคะพื้นที่แล้วหรือฝั่งทางเนี้ยทางกัมพูชาใช่ไหมคะหรือฝั่งทางเวียดนามอินโดเนี่ยมันจะเป็นเกาะล้อมเราอยู่เพราะฉะนั้นืเนี่ยโอกาสอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกกัน
ค่ะ อ ม ค่ะ
ว่ารัฐบาลก็มีความจำเป็นนะเป็นหน้าที่ที่ต้องปกปัก
อืม
ไม่ใช่ตีหัว คนไทยซะเอง <laughs> นั่นเอง
ใช่ค่ะ แหมก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมคะเราก็คงไม่อยากให้ชาวประมงรายย่อยหรือว่าคนไทยคนไหนต้องกลายเป็นเหยื่อซะเองนะคะวันนี้ก็ได้รับความรู้จากอาจารย์รัตนาอีกครั้งนะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะแหมคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ต้องติดตามกันค่ะกับรายการเล่าเรื่องข่าวเพราะไม่แน่นะคะในโอกาสต่อไปเนี่ยอาจารย์อาจจะให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแล้วก็พาเราไปท่องเที่ยวนะคะด้วยประสบการณ์ของอาจารย์แล้วก็ความรู้อย่างมากมายแบบนี้อีกก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะต้องฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะนอกเหนือจากจะกดติดตามกับรายการของเรากันแล้วนะคะวันนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ค่ะจากช่อง
ได้ <laughs>
13 สยามไทยมาฝากกันด้วยส่วนวันนี้ใบเฟิร์นและอาจารย์รัตนาค่ะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ